ต้นหรือ705ต้นอยู่ตรงนี้แหละ
700 กว่าต้นนะฮะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าตรงนั้นก็ไปใช้แบบเดียวกับที่ทำที่นี่
ใช่ใช่ใช่
นะฮะอัตราส่วนเท่าเดียวกันเลยในการใช้
ตรงนี้จะใช้น้อยกว่าครับเพราะว่าเป็นปาล์มเล็กครับ
ความเล็กอ๋อ
ใช่ก็ใช้3ช้อนเล็กๆครับช้อนกาแฟเล็กๆนะครับ แล้วก็ไคโตซานอยู่ที่40 ซีซี
ส่วนนู้นนะ
ครับส่วนนี้ครับส่วนนู้นก็ใช้4ช้อนเล็กครับแล้วก็ไคโตซาน50
ส่วนนี้ อ๋อ
ซีซีครับ
เพิ่มกันไปตามอัตราส่วนการเจริญเติบโตของต้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ตรงนู้นน่ะ700 กว่าต้นเราอะ อายุ 4-5 ปีนะให้ผลผลิตได้ยังครับ
ให้แล้วได้เยอะที่ผ่านมาใช่
เลยครับ ก่อนใช้ สิ่ง
ใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีมาตลอดเมื่อก่อนจะปลูกใหม่ๆเลยเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งนี่ก็เหมือนกัน
ในส่วนนั้นเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรครับ
ก็ใบอะไรมันเขียวขึ้นมากสมบูรณ์ขึ้นเยอะอ่ะ
ช่วยบอกพี่น้องผองเพื่อน นะครับที่กำลังกุ้มอกกุ้มใจกับการปลูกปาล์มแล้วก็
ค่ะ